รถมีรอยขีดข่วนขัดออกได้ง่ายๆ ด้วยงบเพียง0 บาทเท่านั้น แถมขัดออกก็ง่ายๆ ใช้เวลาก็ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อครีมขัดรถยี่ห้อแพงๆแม้แต่บาทเดียว
ไม่นาน
แค่เรามียาสีฟันยี่ห้อใดก็ได้ กับฟองน้ำล้างจานทั่วไป วิธีทำก็ไม่ยาก แค่เราใช้ยาสีฟันไปป้ายตรงรอยขีดข่วนที่เราต้องการจะขัดออก ประตูหลังค่อนข้างที่จะมีรอยขีดข่วนเยอะนิดนึง เพราะว่าลูกๆจะชอบนั่งข้างหลังแล้วเวลาขึ้นลงรถจะไม่ค่อยระวังกัน วิธีนี้ใช้เก็บสีรอบคันได้เลยโดยไม่ต้องไปเข้าอู่เข้าศูนย์รอยขีดข่วนตรงไหนเราก็แค่ใช้ยาสีฟันไปป้ายทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ป้ายไว้ให้ทั่วแบบนี้เลยนะ มีรอยตรงไหนป้ายตรงนั้น รถค่อนข้างจะมีรอยเยอะนิดนึง เดี๋ยวจะทำให้ดูแค่บางส่วนนะครับ เมื่อเราป้ายยาสีฟันครบตามจุดที่เราต้องการแล้ว จากนั้นนำฟองน้ำไปล้างน้ำแล้วบิดให้พอหมาดๆนำฟองน้ำมาขัดตรงรอยที่เราป้ายยาสีฟันไว้แบบนี้ได้เลย รอยที่ขัดเราก็จะหลุดออกง่ายๆแบบนี้ รอยนี้ไม่ค่อยลึกก็จะขัดออกได้ง่าย เสร็จแล้ว คลิปนี้แต่ละจุดที่ขัดใช้วิธีการถ่ายแบบต่อเนื่องโดยไม่ได้หยุดคลิปเลยนะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าแต่ละรอยใช้เวลาขัดมากน้อยเพียงใด รอยนี้ก็ไม่ลึกนะครับ เราก็สามารถขัดออกได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ละรอย ตรงส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สีรถของเราเนียนกริบเลยกลับมาดูสดใสเหมือนใหม่ เดี๋ยวเรามาต่อที่ประตูหลังกันเลย จุดนี้สีค่อนข้างที่จะลึกนิดนึง แต่ก็สามารถขัดออกได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลย รอยนี้ใช้เวลาขัดค่อนข้างนานนิดนึงแต่ก็ไม่ถึง 1 นาที รอยขีดข่วนสีดำตอนนี้หลุดออกไปหมดแล้ว สีรถตรงส่วนที่เราขัดก็ดูสดใสขึ้นมามากเลยทีเดียว เสร็จแล้วสีรถก็กลับมาดูสวยสดใสเหมือนใหม่เลยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆ ฝั่งที่เรากำลังขัดอยู่ สีค่อนข้างที่จะแวววาว ซึ่งดูต่างกับอีกฝั่งที่ดูสียังหมองคล้ำอยู่ ไม่อยากจะเชื่อว่ายาสีฟันเป็นมากกว่ายาสีฟัน แปรงฟันก็ได้ขัดรถก็ดี เก็บสีรอบคันได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องไปลงทุนซื้อครีมยี่ห้อแพงๆมาขัดรถ รอยฝั่งประตูที่กำลังขัดอยู่เป็นรอยที่ลึกที่สุดที่ขัดในวันนี้ แต่ต้องบอกไว้เลยว่าขัดออกได้ง่ายมาก ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอยขีดข่วนบนรถของเราลองไปใช้วิธีนี้ดูกันนะครับ ไม่ต้องลงทุนสักบาทแค่ใช้ยาสีฟันที่เรามีอยู่แล้วยี่ห้อใดก็ได้ มาป้ายแล้วก็ขัดออกแบบนี้ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ แถมสีรถของเราก็ดูแวววาวสวยสดใสเหมือนใหม่ขึ้นมา ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้รอยขีดข่วนที่รถก็ขัดออกหมดเรียบร้อยแล้ว สีสวยสดใสเหมือนไปทำสีใหม่มาเลย รู้งี้ใช้ยาสีฟันมาขัดรถตั้งนานแล้ว ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ได้ผลดียังไงเม้นมาบอกกันด้วยนะครับ